It's like a bad day that never ends. I feel the chaos around me, a thing I don't try to deny. I better learn to accept that there are things in my life.
กลับเข้ามาอยู่ในช่วงที่สามของรายการนะครับคือช่วงของจอดคุยนั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะฮะก็คุณผู้ชมนะครับต้องติดตามตลอดนะฮะทั้งรายการเพราะว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมสนุกตอบคำถามกับทางเราด้วยนะฮะ
อ่า ใช่แล้วในช่วงสุดท้ายของรายการนั่นเอง แต่ว่าวันนี้มีพิเศษไปกว่านั้นด้วย
ครับผม นะฮะคือการ
ในช่วงของการจับฉลากค่ะ กับไปเที่ยวเกาหลีกับยาง ที เอช ดี ยางดีเดินใจใช้แล้วรวยนั่นเอง
โอ้โหนะฮะต้องบอกว่าต้องลุ้นจริงๆนะครับสำหรับสามท่านที่จะไปเที่ยวเกาหลีโอ้โห
อ่า อืมรางวัลละสองที่นั่งด้วยนะคะ
นะฮะ ครับผม
แต่สำหรับในช่วงของจอดคุยในสัปดาห์นี้นะคะอาจผู้ชมคุณผู้ชมอาจจะแบบสังเกตได้หลังๆพักหลังๆมา เราเริ่มที่จะเน้นในเรื่องของ เอ อี ซีหรือว่าการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนั่นเอง
ครับผม
เริ่มนำเสนอข่าวสารต่างๆ มากมายค่ะ เพราะว่าจะต้องคือเราจะต้องมีพื้นฐานที่ดีเนาะพี่หมอเนาะในการที่จะทำธุรกิจนะคะ เพื่อเป็นการเปิดแบบเปิดตลาดแบบเสรีกับเอ
อืม
อี ซี นั่นเอง
ก็เห็นบอกว่าสำหรับวันนี้มีนายกสมาคมจากขนส่งภาคตะวันออกมาให้ความรู้ด้วยนะฮะในหัวข้อ
ใช่แล้ว ในหัวข้อนะคะ ก็เป็นการเพิ่มขีดความสามารถค่ะ แล้วก็พัฒนาศักยภาพนะคะ ในการแข่งขันระดับอาเซียน
อืม
นอกจากนี้นะคะก็เป็นการให้ความรู้กับผู้ประกอบการขนส่งสินค้าด้วยนะคะ ให้ว่าว่ามาตรฐานสากลเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ทำยังไงที่จะทำให้สินค้าของเราเนี่ยหรือว่าการขนส่งของเราเนี่ยเข้าสู่ความเป็นมาตรฐานสากลนั่นเอง
โอ้โหนะฮะ
ก็เรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะ แพรจะพาไปพูดคุยนะคะ กับคุณวิโรจน์รมเยศค่ะ นายกสมาคมขนส่งภาคตะวันออก ไปฟังคำสัมภาษณ์กันเลยค่ะค่ะ และตอนนี้ค่ะ ทางหน่วยงานของภาครัฐนะคะ ก็ได้มีโครงการค่ะ ที่ชื่อว่าโครงการยกระดับการบริหารจัดการธุรกิจขนส่งสินค้าทางถนน และธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการบริการโลจิสติกส์สู่เกณฑ์มาตรฐานนะคะ ซึ่งเกณฑ์มาตรฐานที่แพรพูดถึงนี่ก็เรียกได้ว่าทุกคนอาจจะเป็นที่รู้จักกันดีก็ว่าได้นะคะ ทั้งในเรื่องของมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะคะ หรือว่า คิว Mark แล้วก็อื่นๆด้วยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ แพรก็มาอยู่กับผู้ที่จะให้ความรู้นะคะ ทางด้านนี้ค่ะ คุณวิโรจน์รมเยศนะคะ นายกสมาคมขนส่งภาคตะวันออกค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับเอ่อคุณแคลร์แล้วก็ท่านผู้ชมรายการจอดคุยที่อยู่ทางบ้านครับ
เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ คุณ สำหรับคุณวิโรจน์คะ เกริ่นนำช่วยเกริ่นนำที่มาที่ไปของโครงการที่ว่านี้นิดนึงค่ะ
ก็สำหรับโครงการ ยกระดับการบริหารจัดการธุรกิจขนส่ง ทางถนนและธุรกิจเกี่ยวเนื่องโลจิสติกส์ เข้าสู่เกณฑ์คุณภาพเนี่ยครับก็โครงการนี้ต้องขอขอบคุณกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับขอขอบคุณศูนย์วิจัยโลจิสติกส์และการจัดการมหาวิทยาลัยบูรพาชลบุรีแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือต้องขอบคุณดรทวีศักดิ์นะครับเทพิทักษ์หัวหน้าศูนย์ซึ่งได้นำโครงการนี้ เข้าสู่ผู้ประกอบการขนส่ง แล้วก็ได้มีการประสานงานมาทาง ชมรมสมาคมผู้ขนส่งภาคตะวันออก ซึ่งเราก็ดีใจครับเพราะว่า โครงการเหล่านี้เป็นโครงการที่ภาครัฐต้องการยกระดับ และเกณฑ์มาตรฐานเพื่อให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ย ได้มีโอกาสเข้าสู่ มาตรฐานสากลขึ้นนะครับเพื่อการแข่งขันซึ่งอย่างที่เกริ่นนำไว้แล้วว่าเป็นการแข่งขันเสรี
ค่ะ
นะครับหากเราเองเนี่ยเราไม่มีการเพิ่มเติมความรู้หรือยกระดับ เข้าสู่เกณฑ์คุณภาพสากลเนี่ย ก็อาจจะเป็นการไม่เดินหน้าในเชิงธุรกิจครับ
อืมค่ะแล้วสำหรับเอ่ออันนี้อาจจะเป็นวัตถุประสงค์ของจากการจัดตั้งโครงการนะคะแล้วจะมีแนวทางในการดำเนินนโยบายที่ว่านี้ยังไงบ้างคะ
ในส่วนของผู้ประกอบการเนี่ย หลายหลายโครงการ นะครับที่ที่มาสู่เรา เราก็ใช้วิธีการที่รวมกลุ่มของเราอยู่แล้วนะครับเดิมทีก็จะเป็นกลุ่มชมรมธรรมดาเนี่ยก็ได้มีการพัฒนาเป็นสมาคม
ค่ะ อื
เพื่อที่จะ
ม
ขอความช่วยเหลือจากภาครัฐ นะครับ นำพัฒนาการใหม่ๆมาตรฐานใหม่ๆมาเพื่อให้เกิดการแข่งขันมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ได้รับ จากหลายหน่วยงานซึ่งหน่วยงานของกรมพัฒน์เนี่ยเป็นหน่วยงานพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยเป็นหน่วยงานหนึ่งซึ่ง ได้เข้ามาสนับสนุนเรา นะครับก็ได้มีการนำที่ปรึกษาเข้ามานะครับให้ความรู้แล้วก็กำหนดเกณฑ์ขึ้นมาต่างๆสำหรับ อองค์กรใดกิจการที่สนใจก็ ยื่นใบสมัครเข้าไป
อื
นะครับแล้วก็ไปไปอบรมนะครับมีการอบรมเบื้องต้น
ม ค่ะ
นะครับแล้วก็นำการบ้านมาปฏิบัติให้อยู่ในกรอบเสร็จแล้วก็ เสนอกรอบเหล่านั้นนี่กลับไปยังที่ปรึกษา
ค่ะ
นะครับซึ่งก็ถึงเวลาที่ปรึกษาก็จะกำหนดนัดถ้าพวกเรามาวัดจะเข้ามาดูให้นะคือมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำเองหมด ที่ปรึกษาเพียงแต่มาดูว่าทำตามกรอบไหมถูกต้องไหมข้อบกพร่องอะไรแล้วก็แก้ไขไปตามตามเกณฑ์ที่ทางกำหนดที่ทางโครงการกำหนดไว้ครับ
อืม ค่ะ อ๋อก็เรียกได้ว่าทางเอ่อสมาคมนี้เป็นการดำเนินงานแล้วก็การจัดการทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นก็จะรู้ปัญหาเป็นอย่างดีด้วย
ครับ ใช่ครับ
ค่ะแล้วสำหรับเอ่อประโยชน์ของโครงการนี้ที่ผู้ประกอบการจะได้รับล่ะคะจะมีในภาคส่วนไหนบ้าง
โอ้ สำคัญอย่างมากผมเรียนให้ทราบเลยว่าในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งธุรกิจการบริการด้านโลจิสติกส์เนี่ย เป็นธุรกิจแรกที่เปิด
ค่ะ
ก่อนสาขาใด
อืม
ถ้าเราเปรียบเทียบธุรกิจเหมือนกับร่างกาย
ค่ะ
ร่างกายเราเนี่ยเราต้องมีการตรวจสอบสุขภาพ เมื่ออ่อนแอก็ต้องไปหาแพทย์
ค่ะ
แต่ละทาง ซึ่งการที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้านี่กำหนดเกณฑ์ขึ้นมาเนี่ยก็เหมือนกับว่า เป็น คนดูแล สุขภาพของธุรกิจ ก็จะมีเกณฑ์ดูว่าเกณฑ์เราขาดที่อะไรเราอ่อนแอที่อะไร ก็ต้องไปเสริมไปรักษานะครับ
อืมค่ะ
ก็เปรียบเทียบธุรกิจเหมือนร่างกายเลย
ค่ะ
จะทำให้เรารู้ว่าเราขาดบกพร่องตรงไหนนะครับ เราควรจะเสริมตรงไหน จะมีเกณฑ์ต่างๆ ที่กำหนดขึ้นมาให้ให้ให้เราต้องปรับปรุงตัวเอง
แล้วมีการประเมินไหมคะว่าจะมีเอ่อทางส่วนไหนบ้างที่อาจจะยังไม่พร้อมหรืออาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนมีการประเมินเป็นตัวเลขอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
ก็เท่าที่เราดำเนินการมาหนึ่งปีที่ผ่านมานี่นะครับ เราก็ยังเห็นข้อบกพร่องอยู่
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีการนำข้อบกพร่องต่างๆเหล่านั้นเนี่ยโดยในสมาคมเองเนี่ย เราก็จะมีการประชุมของเราทุกเดือนนำปัญหาต่างๆ ที่สมาชิกที่เข้าร่วมโครงการเหล่านี้ มีข้อบกพร่องอะไรยังขาดอะไรอยู่ บางครั้งปฏิบัติไม่ได้ด้วยเพราะเหตุใดเนี่ย
อืม
เราก็จะนำเสนอไปยังคณะที่ปรึกษาซึ่งก็ต้องขอบคุณอย่างมากเลยครับ
ค่ะ
ถึงแม้จะจบโครงการไปแล้วเนี่ยท่านเองหัวหน้าโครงการเนี่ยคือดรทวีศักดิ์ก็ยังมาดูแลและสอบถามอยู่ตลอดเวลา เรายังมีจุดอ่อนครับยังมีจุดอ่อนเพราะว่าเทคโนโลยีใหม่ๆ
ค่ะ
หรือความรู้ใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นตลอดเวลา
อืมใช่ค่ะ
นะครับเกิดขึ้นตลอดเวลาครับ
อ๋อก็เรียกได้ว่าถ้าสมมติว่าเราพบจุดอ่อนตรงไหนเนี่ยเราก็จะนำไปจัดการแล้วก็พัฒนาแก้ไขต่อไปเพื่อให้เอ่อมีความเป็นมาตรฐานมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับผมครับผม
แล้วในส่วนของโครงการนี้เองเนี่ยค่ะสมาชิกทางของสมาคมขนส่งภาคตะวันออกเองเนี่ยมีเอ่อความร่วมมือหรือว่าเข้าร่วมเนี่ยมากน้อยแค่ไหนคะแล้วก็มีการผ่านเกณฑ์อะไรยังไงบ้าง
ก็ถือว่าเป็นโชคดีครับ เนื่องจากว่าเราเนี่ยอยู่ สมาคมของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่จังหวัดระยอง
ค่ะ
แล้วก็มีสมาชิกทั้งชลบุรีระยองจันทร์ตราดแม้กระทั่งกรุงเทพมหานคร หรือจากต่างจังหวัดภาคอื่นที่มาทำธุรกิจในระยองเนี่ย ก็ เข้ามาร่วม เกณฑ์ครั้งนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะเข้มงวด เพราะผมถือว่า อยากจะให้เป็นผลงานของสมาคมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นผลงานของมบุรพาซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเรา
ค่ะ
ปัญหาต่างๆมีไหมมีครับ แต่เราสามารถแก้ได้รวดเร็วนะครับ เรามีการประสานงานกับที่ปรึกษาของโครงการเนี่ยทำให้กว่า
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราผ่าน จำนวนที่สมัครมาตามเป้าหมายเนี่ย
ค่ะ
ในระยะแรกเนี่ยถือว่าเกินด้วยซ้ำไป
อืมค่ะ
แต่เราก็มีมีมีการเจรจาหรือว่าโอเคไปดูเกณฑ์ของกรมอื่นไหมมีไหม ซึ่งเราก็มีการ ต่อเนื่องตลอดเวลาครับ
อ๋อแล้วสำหรับเกณฑ์ที่เอ่อคุณวิโรจน์ได้แบบพูดถึงมานี่มีเป็นเกณฑ์ประมาณไหนบ้างคะเผื่อที่ว่าผู้ประกอบการอาจจะดูอยู่แล้วอาจจะต้องแบบว่าเตรียมความพร้อมนิดนึง
คือเรียนให้ทราบว่าอย่างอย่างผมค่อนข้างโชคดีในสมาคมเราเนี่ย ท่านอาจารย์ดรทวีศักดิ์เนี่ย
ค่ะ
ก่อนหน้านี้นะท่านก็มีเกณฑ์คุณภาพ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งพอได้พอเราได้เราได้ได้ได้อบรมและศึกษาเกณฑ์นั้นแล้วเนี่ยมันทำให้เกณฑ์มาตรฐานของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยค่อนข้างง่าย แล้วในปีถัดมาคือปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
นะครับ ก็มี คิว มาร์ค ของกรม
อืม
ขนส่งทางบก
ค่ะ
ซึ่งก็ได้ไปจัดโครงการอบรมที่จังหวัดระยอง ได้รับการตอบรับมากทีเดียวผมผมดีใจมากที่ผู้ประกอบการในสมาคมเราเนี่ยเห็นความสำคัญของเกณฑ์ต่างๆก็ ปีนี้เนี่ยปี สองพันห้าร้อยหก นอกนอกจากเกณฑ์ของกรมพัฒน์แล้วเนี่ยเราคงจะเข้าระบบเกณฑ์มาตรฐานของกรมการขนส่งทางบกเรื่อง คิว Mark ด้วยครับ
อ๋อค่ะแล้วสิ่งที่เอ่อทางผู้ประกอบการควรจะได้รับหลังจากเอ่อที่ได้รับมาตรฐานนี้เนี่ยคุณวิโรจน์ว่ามันมีมีอะไรบ้างคะ
ก็จะเป็นแต่ละธุรกิจของตัวเองว่ามีความสนใจต่อเนื่องนำไปปฏิบัติจริงไหม
ค่ะ
นะครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าในสมาคมเราจะมีการคุยกันทุกเดือน ใครที่ คิดว่าไม่ไหวเนี่ยเราก็จะมีที่ปรึกษาของเราเพราะว่าใน คณะกรรมการสมาคมขนส่งภาคตะวันออกเนี่ย มีหลายท่านที่เข้าอบรมเกณฑ์คุณภาพ คิว Mark ของกรมการขนส่งทางบก
ค่ะ
นะครับเหมือนกับเป็นผู้ตรวจสอบได้ ถึงแม้ว่าจะหมดอายุไปแล้ว ก็ได้มีการอบรมภายในของเรา นะครับก็จะมีการชี้แนะให้กับสมาชิกบางรายว่าคุณมีจุดอ่อนอะไร ตัวผมเองเนี่ยผมก็เป็นผู้ตรวจประเมินรุ่นแรกของกรมการขนส่งทางบกคิว
ค่ะ
Mark ซึ่ง ในสมาคมเราค่อนข้างโชคดีครับตอนนั้นเรามีถึงเกือบสิบคน
อื
ที่เข้าร่วมอบรมเพราะฉะนั้นก็จะมีความรู้ระดับหนึ่งสามารถชี้แนะเพราะว่าเกณฑ์ต่างๆเนี่ย
ม ค่ะ
เนื้อหาคล้ายๆกันกว่า ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็จะมีบางเกณฑ์นำสิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือบางเกณฑ์ก็นำเรื่องเกณฑ์มาตรฐานปกติเรื่องเอกสารเพราะฉะนั้น จึงทำให้โครงการเหล่านี้ทั้งทั้งสามโครงการที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับสามารถเดินไปได้ ขณะนี้ในในสมาคมของเราเนี่ยเรา ถ้าผมประเมินโดยคร่าวๆพร้อมกับกลุ่มนอกสมาคมแต่ว่าอยู่ในจังหวัดใกล้เคียงเราเนี่ย น่าจะมีถึงสี่สิบองค์กร
อืม
ที่ได้รับเกณฑ์เหล่านี้
ถือว่าค่อนข้างเป็นตัวเลขค่อนข้างเยอะมากๆเลย
ครับ ครับ ครับผม
ค่ะแล้วในส่วนของแผนงานสมาคมทางของทางสมาคมเองเนี่ยค่ะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้เนี่ย
ครับ
คิดว่ามีเป็นทิศทางแนวแนวไหนบ้างคะ
ค่อนข้างโชคดีครับคณะกรรมการชุดเนี่ย เราได้ถึงแม้ว่าเราจะเป็นสมาคมใหม่ที่ก่อตั้งมาสามปีนะครับเราลองผิดลองถูกมาสองปี
ค่ะ อืม
ก่อนที่จะเป็นสมาคมเนี่ยเราก็ลองผิดลองถูกด้วยการตั้งชมรมมาก่อนเสร็จแล้วพอจดทะเบียนเป็นสมาคมเนี่ย
ค่ะ
สองปีที่ผ่านมาเราเริ่ม ทำวิเคราะห์ สวอตของเราเอง เรารู้ว่าจุดแข็งจุดอ่อนของเราคืออะไร
ค่ะ
เมื่อเดือนธันวาคมเราก็เลย กำหนดแผนแล้วก็ทำเยียแผนขึ้นมา เราได้แบ่งเนื่องจากเรามีอุปนายกสามท่าน
อืม
เราก็แต่งตั้งเป็นสามฝ่ายนะครับฝ่ายพัฒนาองค์กร
ค่ะ
นะครับก็ดูแลเรื่องของพัฒนาสมาชิก ให้มีเกณฑ์และมาตรฐาน ทั้งด้านเกณฑ์คุณภาพและเกณฑ์ความปลอดภัย นะครับเรามีฝ่ายกองทุนจัดหารายได้และ อีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายเรื่องของ เอ่อเราเรียกย่อๆว่า ซี เอส อาร์ ซึ่งซึ่งต้องขออภัยบางทีผมอาจจะใช้คำแล้วจำภาษาไทยไม่ได้เพราะเพิ่งจะประชุมกันเมื่อวานวันซืนนี้เอง เราก็มอบหมายให้อุปนายกแต่ละท่านเนี่ยเป็นหัวหน้าฝ่าย เราทำ year plan เสร็จของเราเสร็จแล้วนะครับซึ่งในปีนี้เนี่ยเราในฝ่ายพัฒนาองค์กรเนี่ยก็มีกำหนดไว้ว่าเราจะจัดการอบรม
ค่ะ
ไตรมาสละครั้ง มีการอบรม Defensive Driving หรือ Smith System ด้วย
อืม
นะครับ โดยความร่วมมือกับผู้ว่าจ้างของเรา
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เรามีโครงการอบรมความรู้เบื้องต้นเรื่องการประหยัดและการใช้รถอย่างปลอดภัยในเรื่องของกฎหมายเราก็มีนะครับ ทางทางสถานีตำรวจทางหลวงทางระยองก็ให้ความกรุณาแสดงเจตจำนงมา
ค่ะ
สำนักงานขนส่งทางบกจังหวัดระยอง ก็มีเจตเจตนารมณ์ที่จะร่วมสนับสนุนเรานะครับ ก็นี่นี่คือ year plan ที่เรากำหนดไว้ แล้วก็ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยเรามีแผนที่จะเปิดตัวและประชุมใหญ่สมาคม ซึ่งก็จะเชิญผู้ประกอบการทั่วประเทศทุกสมาคม พร้อมกับผู้ประกอบการถึงแม้จะไม่เป็นสมาชิกเนี่ยเราก็จะเชิญเข้ามาดูความคืบหน้าและความทันสมัยของเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เราจะจัดขึ้นครับ
ค่ะ อืม ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่
ครับ
ให้ความสำคัญทั้งในเรื่องของตัวธุรกิจด้วยแล้วก็ในเรื่องของเอ่อผู้ประกอบการหรือว่าเอ่อผลประโยชน์ที่ทางเอ่อผู้ประกอบการเองจะได้รับด้วยนะคะ
ครับ
ก็เรียกได้ว่ามองความสนใจเนี่ยรอบด้านสุดท้ายนี้ค่ะ ก็อยากจะให้คุณวิโรจน์ รมเยศนะคะ ฝากข้อคิดถึงผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะ
ก็อยากจะเรียนให้ท่านทราบนะครับว่าธุรกิจการขนส่งปัจจุบันเนี่ยก้าวหน้าไปเยอะมากนะครับ การต่อสู้ทางด้านกฎหมายก็ตาม หรือการเรียกร้องต่างๆก็ตามเนี่ยเราเข้าสู่กรอบทั้งหมดนะครับ โดยสมาคมเราร่วมกับสมาคมอื่น แล้วก็ในนามของสหพันธ์การขนส่งทางบกเนี่ยเราก็พยายามที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเดินหน้าไปด้วยดีนะครับมีวิถีทางที่ถูกต้องและร่วมมือกับรัฐในการที่จะพัฒนาธุรกิจและอาชีพนี้เนี่ยให้เป็นอาชีพสากล
ค่ะ
นะครับ แม้กระทั่งกับหลากหลายกระทรวงกรมกองเนี่ยเราก็มีแนวคิดในการทำเรื่องของ Green Logistics ขึ้นนะครับ โดยเฉพาะจังหวัดระยองเรามีตั้งคณะกรรมการซึ่งเราเองเราก็เป็นกรรมการร่วมอยู่ในโครงการของ Green Logistics ของการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยด้วย
ค่ะ
นะครับ ก็ฝากประชาชนไว้ว่าเราเองเราจะเข้าสู่กรอบเพื่อจะเป็นมาตรฐานของสากลในกลุ่มอาเซียนต่อไปครับ
ค่ะ แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่คิดว่าธุรกิจเนี่ยเป็นเสมือนร่างกายของคุณผู้ชมเองก็อย่าลืมดูแลร่างกาย แล้วก็ถ้าส่วนไหนมีปัญหาเนี่ยก็อย่าลืมพาไปพบแพทย์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะแพรก็ต้องขอขอบคุณคุณวิโรจน์ รมเยศมากๆเลยที่มาให้ข้อมูลแล้วก็ให้สาระความรู้ดีๆในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
แหมก็เรียกได้ว่านอกจากจะเป็นเรื่องที่แพรได้เกริ่นนำไปแล้ว นอกจากนี้นะคะก็ยังมีในส่วนของกลวิธีในการพัฒนาศักยภาพนะคะ
อืม
เกี่ยวกับในด้านของผู้ประกอบการด้วยนะคะ ให้ผ่านมาตรฐานสากล แล้วก็ยังมีแนวทางในการดำเนินนโยบายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ด้วย
โอ้โหนะฮะ
เรียกได้ว่าให้ความสำคัญกับทางทางในส่วนของการขนส่งกันด้วยนะคะ แล้วก็ผู้ประกอบการด้วย เพราะว่าธุรกิจเนาะมันก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้ประกอบการนะคะ ว่าถ้าทางเราเนี่ยมีมาตรฐานรับรองได้เลยว่าธุรกิจเนี่ยรุ่งเรืองแน่นอน
อือหือนะฮะก็สำหรับช่วงจอดคุยก็ต้องบอกว่าได้ความรู้จริงๆนะฮะแต่ว่ารายการของเรายังไม่หมดนะเพียงเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ
ค่ะ อ่า
What love is. Too many tears I've had to fold. Don't you know I'm so Time.